อ่ะกราบสวัสดีนะครับผมนะฮะอยู่บ้านกัลยาศิลป์อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่กับหลวงปู่ศิลาเช่นเคยนะลูกพี่วันนี้ มี องคตผิวลุ้งเข้ามาหนึ่งนะครับ แล้วก็มีเหรียญไหว้ครูชนวนมาหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวมีเหนือดวงมาให้ดู แล้วก็มีสามดอกบัวบานเข้ามาสามองค์นะครับอ่ะมา เริ่มจากอะไรก่อนดีลูกพี่อยากดูอะไร ลูกพี่อยากดูอะไร เอาสามดวงบานก่อนก็ได้มา โอเคชึบ อ่ะสามดอกบัวบานมีเนื้อทองฝาบาทเข้ามานะเหลือหนึ่งองค์นะครับ แล้วก็มีทองแดงเข้ามา สององค์นะครับ นี่อันนี้คือฝาบาทนะครับ ทองฝาบาท ไม่ใช่ทองฝาบาทซาตินนะลูกพี่ทองฝาบาทธรรมดา นะครับ เลขโค้ด แปดห้าสองหก นะครับ แปดห้าสองหกนี่นี่ อันนี้คือทองฝาบาทนะครับ สวยปิ๊ง แล้วก็ เอ่อ อันนี้คือไปเหมามาที่เขาแกะแล้วเนาะเพราะนั้นก็เลยไม่มีใบรายการติดมา อย่างที่บอกเลยใบรายการติดอยู่กับถุงเนาะบางคนแกะแล้วก็ทิ้งเลย แต่ของผมก็คือที่แกะให้ลูกค้าก็คือแกะแล้วก็ เอ่อ แกะใบรายการจากถุงพลาสติกมาแปะให้ด้วย แต่อันนี้คือเขาไม่ได้แปะมาก็ก็ตามนั้นนะลูกพี่นะ ผมไม่ได้ทำเขาก็มาแบบนี้ อึ๊บ เนี่ย เป็นเหมือนกันหมดเลยนะสามองค์นะครับ เพราะมาจากเจ้าเดียวกันนะโอเค ต่อไปก็เป็นทองแดงนะครับ นี่องค์นี้เป็นทองแดง ส่วนใหญ่พระสวยทุกองค์นะครับ นะ ส่วนใหญ่พระพระจะสวย จมูกก็สวยนะครับ แล้วก็อันนี้เลขโค้ดสองศูนย์สามหนึ่งนะครับ องค์นี้ นี่ อ๋อ ลืมบอกราคา อันนี้เอ่อทองแดงนี้อยู่ตอนนี้อยู่พันสี่ร้อยนะครับ มีอยู่สององค์นะครับ ส่วนฝาบาทอยู่พันห้าลูกพี่ เอาไปถูกๆนะลูกพี่ นะ นี่ อันนี้พันห้านะครับ อันนี้พันสี่นะครับ สวยกริบสวยกริบองค์นี้เลขเลย สองศูนย์เจ็ดหกนะครับ อ่ะองค์นี้พันสี่ร้อย ฝาบาทห้าเอ่อพันห้าร้อยนะครับ สามดอกบัวบานก็ล็อตล็อตนี้ได้มาเหมามาเนาะก็ได้มากดมาค่อนข้างถูกอยู่ก็เอาไป นะครับ ต่อไป เอ่อเป็นเนื้อ นี่ ไหว้ครู จากพระยอดรวยๆเป็นเนื้อชนวนมวลสารนะ เดี๋ยวเปิดให้ถูกๆเลยลูกพี่เอาไปคู่กับเสมาลูกพี่ หนูขาดทุนเสมาให้เลย เอาไปเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวดูก่อน ดูก่อนว่าไหว้ครูเลขอะไร ฮึบ นี่รายการเดียวกันไหมเนี่ย ทำไมสีคนละแบบเลย อันนี้ก็น่าจะชนวนนะถ้าจำไม่ผิด อ๋อแต่อันนี้เป็นเหรียญหล่อปะ อ่าองค์นี้เป็นเหรียญหล่อ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญปั๊มนะครับเป็นปั๊มชนวนอันนี้เหรียญหล่อชนวนนะครับ เฮ้ยหล่อชนวนก็ เก๋อยู่นะลูกพี่ มวลสารแบบ สีแบบไม่หม่ำเหมอ <laughs> ไม่สม่ำเสมอนะครับ นี่นะหน้าตาของเหรียญหล่อนะครับผม จมูกโอเคนะเนี่ย อืมถือว่าหล่อมาจมูกค่อนข้างเต็มอยู่นะ นี่ ข้าวในบาทนะครับ อืม อันนี้คือเหรียญหล่อมวลสารนะครับ อู้ เก้าหกศูนย์นะพี่โอ้โหเลขสวย เลขสวยด้วย ปกติหล่อมวลสารจะแพงกว่าเหรียญหล่อปั๊มธรรมดานะครับผมนะไหว้ครูนะ แต่ว่า เอา ขายแยกอะได้แต่ว่าหนูอยากขายเป็นชุดไปก่อน ลูกพี่ นี่นะคู่นี้หนูเอาสามพันถ้วน ถ้าไม่ออก เดี๋ยวมาแยกให้นะครับหรือใครจะต่อราคาแยกองค์นี้ก็ทักมา หรือใครอยากได้องค์นี้พิเศษแบบอยากได้เท่าไหร่ว่ามาเลย <laughs> ลูกพี่ เสมานะเพราะว่าอันเนี้ยขาดทุนอยู่แล้วหนูจะต้องการเอาทุนไปไปไปซื้อต่อนะลูกพี่ เพราะนั้นพี่อยากได้ ราคาไหนบอก นะครับอ่ะไป อู้ได้เก้าหกศูนย์นะเลขสวย อ่ะอันนี้เป็นไหว้ครูหกแปดนะครับผม ต่อไป อ๋อต่อมาเป็นหลังเสือนะ ตอนนี้หลังเสือก็คึกคักมาก ตอนนี้องค์นี้ทองแดงเปิดไว้อยู่ สี่พันห้าร้อย นะครับ ผิวสวยนะ นี่นะ ผิวนี่คือตามแดดเลยเนี่ย นี่ให้ดูหลายๆมุมนะครับ ทองม่วงนะครับ แล้วก็ด้านหลังเป็นออกม่วงนะครับ เลขเก้าเจ็ดห้าแปดนะ องค์นี้เปิดไว้อยู่ สี่พันห้าร้อย นะครับ นะ มีกล่องนะครับ เอ๊ะ มีกล่องปะวะ เออ เอ๊ะ มีกล่องไหมนะ ลืม เหมือนจะมีอยู่นะกล่อง แต่เลี่ยมมาเรียบร้อยนะครับ อ่ะ เอาไป แล้วก็มหาโชค มหาโชคอัปเดตก็คือเหลือรวยๆๆองค์หนึ่ง แล้วก็เหลือเฮงหมื่นเรื่ององค์หนึ่งนะครับ องค์เฮงหมื่นเรื่องนะครับ นี่เฮงหมื่นเรื่อง นี่ตรงนี้มีรอยยาวๆ ไม่รู้รอยอะไรนะครับ นี่นะ เฮงหมื่นเรื่อง จมูก มีรอยขีดๆตรงนี้นะ ไม่แน่ใจว่าเป็นที่บล็อกหรือว่าเป็นที่เนื้อมวลสารนะครับ นะ ด้านหลัง ห้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ นี่ไก่ยืนห่างกันนะครับ นี่ องค์นี้หนูเปิดเอาไว้อยู่ สามพันห้าร้อย นะครับ นี้ สามพันห้าร้อย เฮงหมื่นเรื่อง ส่วนอันนี้รวยๆองค์นี้ วันนี้เอา สี่พันแปดร้อย ลูกพี่ เหลือองค์สุดท้ายละนะครับ รวยๆหายากนะ รวยๆนะครับ อ่ะ ต่อไปมาแกะให้ดูนะฮะ องคต ชื่อ องคตก็เรื่อยๆนะลูกพี่ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ชึบ นี่ องคตผิวลุ้งนะ เอ่อ รายการนี้จะเป็นรายการพิเศษของสามสิงห์นะครับ เป็นเนื้อแจกทานนะครับ โอ้โห ลุ้งได้ใจไหมลูกพี่ อู้สวยมากลูกพี่ นี่ สวยกิ๊บเลย โอ้โห สวยสวยสวย เออ นี่ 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 อือหือ สวยทุกตำแหน่งลูกพี่ จะดูเลขโค้ดก่อน หนึ่งศูนย์หกเก้านะครับ หนึ่งศูนย์หกเก้า นะครับ นี่ โอ้โห นี่ โอ้โห นี่นะครับ ก็ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ผมมาเรียกทองแดงลุ้ง แต่อันนี้คือเป็นมวล เขาเรียกว่าเนื้อพิเศษ มวลสารสามสิ่งไว้แจกทาน ผมว่าเรียกทองแดงลุ้งนะ เออ เอาไป สองพันถ้วนลูกพี่ ลุ้งสวยปิ๊ง สองพันถ้วน นะครับ นี่ อันนี้แร่น้ำเงิน แร่น้ำเงินจะแพงกว่านะครับ แร่น้ำเงินอยู่ สามพันสองร้อย นะครับ แร่น้ำเงินแพงกว่า อ่ะ เอาไปนะฮะ แล้วก็ อ่ะ อันนี้เป็นเหรียญองคตนะครับ เอา ห้าร้อย บาทนะครับ ทองแดงนะ ทองแดง ห้าร้อย นะ แล้วก็มีอะไรอีกอะ อ๋อ เหนือดวง ลืม ลืมโชว์เหนือดวง ก่อนจะไป นี่คือเนื้อผิวเหนือดวงนะครับ อันนี้คือผิวจริงๆเลยนะ เนี่ย ดูพี่ดูหลายๆมุม ก็คือออกแดงส้มนะครับ แล้วก็มีเขียวแซมเล็กน้อยนะครับ อ่า นี่ด้านหลังแดงเขียวส้มเหมือนกันนะครับ สวยมากนะ ดูพี่ นี่นะครับ นี่ตอกโค้ด ชัดเจนนะฮะ จมูก ตำหนิในห่วงเนี่ยมีให้เห็นนะครับ แต่ว่าอันนี้สะท้อนหน่อยก็เลยส่องยากนิดนึง แต่พี่ไม่ต้องห่วงนะฮะ อันนี้คือแท้แบบดูง่ายมาก อันนี้คือแท้ทุกตาถ้าผิวพระสวยนะ นี่ อันนี้ติ่งขอบ นี่ขีดปลายยันนะ บล็อกวงเดือนเนี่ย อันนี้ต้องไป อ่า นี่นี่พอมองเห็นอยู่ นะครับ นี่บล็อกวงเดือน ขอบข้างล่าง โอ้ย สวย นะ นี่แท้ทุกตานะครับ อ่า เหนือดวงหนึ่งตอนนี้ก็ นั่นแหละ ของเก๊เยอะมากนะครับ แล้วก็มีคนหลงเข้าใจว่าของเก๊เป็นของแท้ก็เยอะ เพราะของเก๊เนี่ยทำมาค่อนข้างเหมือน นะครับ ทำมาค่อนข้างเหมือนอยู่ แต่ว่ายังห่างไกลนะครับ สำหรับใครที่มีของแท้อยู่แล้วเงี้ย ก็สบายหน่อย เอามาเทียบเอามาอะไรได้นะครับ ส่วนคนจะเข้ามาใหม่เนี่ยเห็นของถูกหน่อยก็อาจจะโดนได้เลยหรือไปเดินตามตลาดพระอย่างเงี้ยเห็นว่าเอ้ยพระใหม่เพิ่งออกเงี้ยก็คืออาจจะโดนได้เลยใช่นะครับ อ่ะนี่นะครับเหนือดวงก็หลากหลายหมื่นนะครับใครสนใจก็ทักมาได้เลย นะ เอา คร่าวๆก็ประมาณนี้นะพี่ใครอยากได้อะไรก็ทักมาได้เลยนะฮะ ขอบคุณนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับผมครับสวัสดีครับ
ดูคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ